มาจุด สะพานรถไฟลอยน้ำบ้านโคกสลุงนะครับ น่าจะอยู่ชัยบาดาลลพบุรี นี่เป็น เหนือเขื่อนป่าสักนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นไปพญาเดินธงก็เห็นสะพานตรงนี้ เป็นช่วงๆนะครับผ่านน้ำ มีวันเสาร์ก็คน มาเยอะพอสมควร ไม่รู้เวลาว่ารถไฟจะมาตอนกี่โมง นั่นคือ เขาพญาเดินธงนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปบนยอดแล้ว เราจะมองเห็นตรงนี้